ไปดีปาลุ่ม <so ทับน้าให้เลิกนี่นี่นีอกะเาวแมนชอาเหต้องเสียนะทบกัน มือมอะไรี่นองเนาะอาจจะส้างผลไห้แต่เจ้าไข่ไม่ได้สังไข่ชืชื่อ อย่าคืนแม่ว่าน không là pit pit không à ngam thế này thấy thì ngam thế này thấy pit một là bạn hả hả một là bạn mặt bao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  งามเลยเ็ป่าอ๋อป,ป๊าป๊าโทรมาบ๊บ๊ยบ๊บ๊ับสายปลาก่อนโอ้ยขับสายผมอปไปนะปะ๊าน,นปะป๊าโทรมาไปแล้วเฮ้่ง๊ม่เสร็จที่โม่เหรอมาเสร็จโม่เมื่อแม่เอาตัวนน้นงให้ เออมึงหายติแ so ก้มนะจ๊ม so ึงยู่นี่นี่หันรอรอยู่ลูกะม่งไม่เซ็นหายมไม่เสนทำะทาทีมาผิวก็ไดอ่ะนมมใหเอมี่บวงนั่นนังกอนนงม่นงามเลยมัดเป็นงาบงมัดอ่ะ

แม่แมมาถ่าจุกนึงนะจุกเกียวพองามแท้ปุ่มเลยสั่นนุ่มนุ่มแทนิวยงยเงาแทงแอ้ยดม่แม่ิบนอม่ม่นิให้นีใช่ิบนะกิบเมื่อกี้นี่นะอยู่ไ ใช่กีบไหมลูกเหี้ยเหียใช่เหี้ยฮะเ้ยบ้าเ้า้าใช่ลูกเหี้ยใช่กีบนะบลินได้ตบบลินได้นัโอ้ยเปือนนะลูกเอ้ยเขาเลยอะน้าเลียวลย hà mấy kịp nè thấy gì giờ thấy bộ bạn thấy băng hà lên mưa nè hả gì giờ leo giờ sắp มอม,มัท pues ี yeah. มอนิคกับปุณิค์งามเลยงามงามแน่งามแน่ลูกพปลุกไปบุนบ่ดีบขาวแ่ะเบอร์แมนไปกินขัาวก่อนจ้ะไปเด้อส่วนมันไปไส่วนปุ๋ยไปไซอย่าเห็ดมันนกอย่าเห็ดมันอย่าเห็ดมันมันอยู่แต่มันน่ะ อีหล่าจะไปใช้อ้ยขีดตมตรมอาต่วท่านก๊อกตะกี้ตรตงนั้นแหงแหงนะ เอ้ยขี่ขี่เพื่อนอานะเอ้ยย้ำาเหรอเดี๋ยวมันแหงน่างมันกระดุดออกไปใช้น่ะไปแล้วอ่ะทองไปแล้วบริสุทธิ์นกบริสุทธิม์มาพี่ด้อมาพี่ ต้นไม้อ่ะงัวกินหมดแล้วงัวกินมาลูกบ่อย่าจับเด้ออย่าจับเด้ออย่าจับต้นไม้อ่ะเด้ออย่าจับเด้องัวกินหมดแล้วอ่ะเอ้ยงัวกินหมดแล้วะเอองัวกินต้นไม้เจ้าหมดแล้วกินตะขี่เมี yeah, like ยนให้พร้อมเหรอเออกินตะขี Aa, hmm. ่ท pues uh, ิมเมี anyway> ยนไห่พร้อมอ่าเอ้ยเออ จะไปลูกจะไปโอ้ยขี่ได้哈ขี่ได้哈มึงเองนี่แต่ขี่ขขกน,นกห่างกอนหานะโอ,โอ้มานั่งย่งยางเลยไปไปไ,<อ>ไปเมื่อไปไปใส่นะบอปไปเอากะยาลูกมากนะับเต๊นะบอกระยาบอปไปเอากะยา ยังบ่ยากยังบ่ยากมือนี่ก็เดียวนึ่งเป็นงูนี้โยมากระแตบบ่ยากได้ดุไปไปนี่จิ้มตานะคะไปไปยังมือเน้าปะไปมือไหแม่อยากก้อนไหนสิมาเอาแล้วเว้ยมึงแน่ย่างน่ะล้มซะนเองผูกย่างมาเหื้อนเ้าหูไปไปตุบหน่อยฮักหูไป Ach, mignon hưng hưng nhôn hưng ha à, hưng น่วยนี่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 ไปแก้บา้างเฉยน่วยนั่นกันเห็นปะใกล้ขี่ยงนะใกล้ขี่ยง,ยง,ยงนะนีะ่ดีไงลูกเหรอไหมเธอนัไม่กิมตะผิวนะ ไปเลกอกยูหฮมกูบไปปอูหมเหือนฮะปุูลอกยูหฮมป้าใบาแม่เหลื่อมตาเด้เห็นหุ่งยช่นี่เอ,อกแกละเด่เห็นหุง่งฮันฮันไปข้างในเบิดบ่านนี่เห็นบปล่ đi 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 เฮ้ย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 ไหลมาตากันเฮ้ยฮ้ยนึกขะห่มหู่ลูกไปนึกขะห่มมู่ไปเพิ่นบ่อมหรอกพี่น้องบักดีเนาะเพิ่นบ่เคยอมมีแต่ลึกดินอ่ะลึกอยู่ว่าเฮาก็เมืองตลอดเด้เพิ่นดิน เด๊ล่าบไ่ได้เห็นบอในนั้นๆๆๆข้างหน้านัา่นหันหันลูกใคอยบเห็นหน,หน,น,นี่เลยลูกน,น,น,นี่นี่นะี่นี่นะี่นี่นี่น่ะนี่น่ะอู้ยผ้ากระโปรงร่มเนาะ มื่อนีนอ้อันโบคอยหนาวป็นได้ได้ใช้ชุดแบบกระโปรงได้พี่น้องกันเนาะมือใดมันหนาวไประจานชายสูง,สง <c oughs> พี่ลูกมาโนยน์ยนังพี่ลูกมาโนยน์ยนังพี่บัดเอ้ยมาพี่ลูกเป็นไงถึงขี่อะค่ะเห็นบ้าขี่โม่ลายใช่ไหม <c oughs> เออ นาบเห็นบ่นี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 ่ได้ดูนี่ปั๊บไปวะวะเอาอยา่าเลืกเชมันก็หลงหานถึกขี่แล้วอื้อขี่เดียดเด้อเอี้ย,ย,ดดย,ยถกแล้วเปื้อนแล้วเปื้อนแล้วอุ้ยเห็นอะไรบ้างนี่ตะขี่แล้ว ย่านนีบอกอาดูอาเอ้ยขี่ไรค่ะขี่ขี่มูไลเวลางัวมาขี่ใช่เนาะเวลาเอาไปดูงัวมาขี่ใช่ อย่าเฮ็ดทุกดาอย่าเฮ็ดเปื่นอนเฮ้ยเปื่อนเลยไปเอ้าเจ็บ้าปปาข่าวเพื่อนเอาไปา ไปบอเอาไปเมื่อเอาหน่วยนั่นไปหน่วยนี่ถือขี่แบบไปไปเมื่อเอาเจอไปใช่น่ะขออาบ่ห้องอายุอาอายสิดอกห้องอายุอ้าอยู่เพื่อนบอใช่อาเอ้ยอยู่เพื่อนบ่ถามได้ดู เนี้ยน่ะคือนางข่าวล้วนั่นน่ะะไปเราไปอยู่ไปไปเมื่อไปไปเลือกเมื่อแล้วไปคือเห็ดชูบูอยู่นี่อ้อใ่ชุดงามาเห็ดจืดลือยู่บ่ายนียมาหน่อยเอ,ยอ้ยทิดไปใช้ลูกมนเียทิดไปใช้

นี่นี่นี่วะนี่หน่านุ้ยนี่ด้วยนี่นี่มักวีนุ้ยนี่ออเอาไปบอกไปลูกบอกไปบอกไปบอกคือตัวเพื่อนอาไปคือหลินตัวเพื่อนอาไปไปใช้ ไปเสดีก็ขี้ข้านิ่างตามเลยนู่นนู่นมันยังดึกชิคิอุ้ยพี่แแล้วนะขี้เพี่แแล้วนะบอยัดยัดขี่อุ้ยยัด โบนะโบนะย่านนี่ย่านเด้เอาไม้มาเคี่ยวเ <laughs> ฮ้อีหล่าบไม่ได้ย่านบา่อีหล่าบไม่ได้ย่านมาลูกโบเฮ้ยโบ อย่าถอดเกิดบเด้ออย่าถอดเกิบเด้อตัวหางลึกไม่ใช่เห็น่ะ ภาษาโนะ้ตห้อยที่เราเโอเคในะ่ไหมจอยกับทีจบคลิปเพียงสำนีก่อนขอบ,บคุณขอบคุณหลายเด้อปาลุงเอย้ยที่เข้ามารับชมหน่วยที่ปกดข่ามโฆษณาเด้อเนาะขอขอบคุณขอบคุณหลายนี่ก็ไปแล้วกลับเข้ามาสบายดีทุจท่จ้ากอน,นุทุ่จ้ากอน,นใช้บุกบีน้ำลดนลงให้หน่นี้่ไม่จอยกับเห็นกันแล้วบปนี้บิเห็นซับจักไปข้างในสบายดีก่อนนุกะ่ะ Mười nào mặt chắp với những chim muốn luôn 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 pa luôn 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 luôn